สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์ออีกแล้วนะคะ เซลล์อนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมนะคะ อิเซกิ NT 554 นะคะ อิเซกิ NT 554 นะคะ ขนาด 54 แรงม้านะคะ ในราคา 285,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ คันนี้ราคา 285,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ถามหารีวิวคันนี้นะคะ น้องจัดมาให้แล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าราคานี้รถขับเคลื่อนได้ไหมนะคะ สภาพรถเป็นยังไงนะคะ เราก็มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ระบบทำงานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ 285,000 บาทนะคะสำหรับ NT 554 คันนี้นะคะ รถแทรกเตอร์อิเซกิขนาด 54 แรงม้านะคะ รถแทรกเตอร์อิเซกิขนาด 54 แรงม้านะคะ ในราคา 285,000 บาทนะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ขับเคลื่อนได้ปกตินะคะ เป็นรถมือสองนะคะคันตัวนี้ NT 554 อิเซกิ 54 แรงม้ามือสองคันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 64 นะคะ ราคา 285,000 บาทนะคะ 285,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นตัวรถใบดันหน้าและผานพรวนหลังนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้ตัวรถใบดันหน้าและผานพรวนหลังนะคะ คันนี้นะคะน้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะคันนี้นะคะน้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะนี่ระบบเกียร์นะคะ ระบบคลัตช์นะคะ ระบบเลือดซึมต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ข้างหลังนะคะ ลูกค้าอยากดูข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ คันนี้นะคะน้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะคันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะ สามารถผ่อนผ่านกับเฮงลิสซิ่งนะคะ หรือว่าจะออกผ่านสหกรณ์ธกสได้หมดเลยนะคะ สามารถผ่อนผ่านเฮงลิสซิ่งหรือว่าสหกรณ์ธกสได้หมดเลยนะคะอ่ะลูกค้าที่ขอรีวิวคันนี้มาน้องจัดให้แล้วนะคะ NT 554 อิเซกิรถไถขนาด 54 แรงม้านะคะ ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาลองรถได้เลยนะคะ ที่สาขาขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็สาขาชุมแพนะคะอิเซกิแมสซี่สาขาชุมแพขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลชัยสออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ 0858529515 นะคะ 0858529515 นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ NT 554 รถแทรกเตอร์ขนาด 54 แรงม้านะคะ 285,000 บาทนะคะ ตัวรถใบดันหน้าและผานพรวนหลังจ้า